สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สิบห้าเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะเอาแนวทางของปู่มื้อนี้โค้งสุดท้ายนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ โอ้ย เอฟ ซี กะถาความฝันของปู่อยู่เด้อค่ะปู่
ก็ฝันอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเพิ่งหลับเพิ่งตื่นนั่นเอง
ค่ะ
ฝันมันเป็นเครื่องหลับเพิ่งตื่นตัวเอ๊ะมันฝันให้มัน จังได้ทีนี้ก็จะเครื่องหลับเพิ่งตื่นทีนี้
ค่ะปู่
เป็นเป็นเครื่องหวดเพิ่งเงินล่ะ
ค่ะ
ก่อนเพิ่งเงินเนี่ยเป็นที่แบบปู ว่าเอ๊ะ มันแมนบ่ปูปูยังว่าหมดเพิ่งเงินไปเลย
ค่ะ
ปัจจุบันก็จังโอ้แมนดีๆนะ
ค่ะปู่
ตัวผู้นี่ตัวผู้ เม็ดเดียวล่ะแต่ว่าเลขมันก็จัง แต่ว่าผู้ผู้มักผู้บัดมักเลขธูปเรียกที่จุดลงมือมือนั่น
เลขธูปว่าติครับปู่
เลขธูปที่ปูลงไปเมื่อนั้นนะ
ค่ะ
ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าไง
อืมค่ะปู่
ผู้กับมักตัวนี้อยู่เนี่ยเพราะว่าขอเป็น พอเลขธูปเป็นเป็นตัวนะ
ค่ะ
มันก็เม็ดเดียวเนาะ
ค่ะปู่
แล้วว่าบัดนี้พอฝันตัวว่าฝันนี่ฝัน มันฝันให้มันละมักก็จะได้ปูยังมันเป็นแบบลักษณะเพื่อเมื่อนั้นล่ะ
ค่ะ
แบบที่ว่า มันสิแม่นบ่หรือบ่แม่นบ่เลขออกมาจังค่อยแม่นแม่นอีหลีว่าเนี่ยเม็ดเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เลขออกมาแล้วแม่นจังค่อยแม่นอีหลีจังค่อยแม่นแม่นโอ้โอ้จังสิได้นำคนว่า นั่นจังค่อยมาทวนได้ว่าเพิ่นให้เลขกลับหัวนะคืองวดว่างั้นแม่
ค่ะ คือจังอัน
แต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันเป็นเลขเลขบ่งามนี่
ค่ะ ค่ะปู่
เลขบ่งามเลขจักสิมักบ่มักมันต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจำได้พวกนึงว่า อ่า เลขงวดนี้ทุกทุกสำนักเลยสิที่แบบที่ว่าปิ่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าคนเขาเจ้าที่มั่นใจจะเลขสูงๆอ่ะนะ
ค่ะ
อันนี้ในความนิมิตพูดออกว่านี่ก็เลยแต่ว่าจักสิมันแม่นบ่แม่นดอกแต่ว่าเพิ่นยังว่าซั่นแต่ว่าจะเก่าเนี่ยก็แม่นบ่ได้อ่ะจะเก่าก็เลยว่าแต่ว่าบัดนี้จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่รู้กันเพราะว่าแต่ละสำนักนี่ปิดหมดเลยว่าซั่นซุมเลขน้องว่าซั่นเนาะอ้าวก็สิเป็นจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะคันว่าแสดงเป็นจังซั่นเขาสิล็อกเลขกันว่าซั่นเนาะย่านเขาล็อกเลขอยู่กูว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ย่านเลขแบบที่ว่าเลขมันดังหลายสิล็อกหนี เอฟซีนะ
อ๋อ ค่ะปู่
สำนักนั่นก็ดังสำนักนี้ก็ดังเขาสิล็อกให้มันออกแบบคือจังเคยผ่านผ่านมานี่ได้เห็นบ่
ค่ะ
เห็นว่าออกแล้วออกอีกจังเลขล็อกเป็นว่าเงินก็ออกหกหกสองวันนี้มาออกหกหกห้าจังซั่นแหล้ว
ค่ะปู่
นี่นั่นแหล้วอย่าไปออกตัวเก่าเห็นบ่
<laughs> ค่ะ
คนก็ฟาดไปตั้งแต่เจ็ดแต่แปดแต่เก้าเนี่ยบ่หั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นแหล้วยังว่าบัดนี้ครับเจ้าสิมาล็อกบ่เดี๋ยวนี้ปู่ยังว่าอยู่ไอ้จังได๋ เอฟ ซี สิบ่เสียเงินบ่บ่ล็อกจังซี่สิบ่มีผู้ถือนำซะดอก
ค่ะปู่
แต่ว่าปู่ก็มันได้จังซี่ปู่ก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
มันเป็นเลขบ่งามดอกเลขแบบที่ว่ามันบ่ที่บ่มีคนถือบ่ล่ะคันมันออกมาก็เลย
ค่ะ
หนึ่งสองสามพะนะ
อืมค่ะปู่
เบิ่งดูแต่มันออกมาสิมันสิมีคนใดบ่เก็บมินมา
<laughs> ค่ะปู่
มันเป็นเลขแบบบ่คนสิบ่คิดว่ามันสิมาได้จังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นผู้ฝันเกี่ยวรถว่าอีแก่กล้วยเขาเจ้าว่าคันมันบ่เต็มเราให้ไปแก่นำคนละเที่ยวก็ได้นั่นแต่ผู้ก็เกี่ยวไปเกี่ยวเกี่ยวรถอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าทะเบียนรถมันเป็นสองศูนย์หนึ่งอันนั้นเลยทะเบียนรถ
ทะเบียนรถหกล้อปู่แม่นบ่คะปู่
อืมเป็นสองศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวตัวเพิ่นตัวผู้ยึดตัวเว้านี่มันเป็นหนึ่งสองสามตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
ค่ะ อันหนึ่งสองสามนี่บ่แน่ใจว่าเอ่อไอ้ฝันหรือว่าบ่ฝันแม่นบ่คะตัวนี้
แนนเป็นครึ่งรับครึ่งตื้นนะ
ค่ะ
ปู่กับปู่เมียก็เอามันแมนบ่จังซี่นะก็บ่หันละ
ค่ะ
บ่หันละแล้วจังว่าเจ้าว่าบ่เงินเพิ่นไปเฮ็ดให้เห็นหน้านำเด้
ค่ะ
บัดนี้บ่เห็นหน้ามีแต่คือจังแบบคือจังกบคือเท่าคือเอานี่นะ
ค่ะ
เจ้าอยู่ในความฝันอยู่ในนิมิตฝันล่ะปู่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเงินเพิ่นจังให้เห็นเป็นหน้าที่แรกเบิ่งคักๆเบิ่งเอาคักๆเป็นเมยออกเมยออกเป็นหน้าผู้แม่นะเบิ่งหั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยต้องแม่นแม่มาบอกผู้ว่างวดเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
บัดนี้บ่เห็นผู้ใดมีแต่คิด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 ไปคิดมาคิดไปคิดมาก็เบยออกเบยออกเอ้ามันฝันหรือมันบ่ฝันจังซี่นะ
ค่ะ
เอาคือสิมาจังซี่เนาะบัดนี้ได้ว่าอยู่
ค่ะปู่
นะเขาก็ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะปู่
ผู้ก็ได้จังซี่ล่ะมันสิแม่นความจริงคือว่าหนึ่งหั่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าคันแม่นความจริงนี่ก็แสดงว่าเลขพวกนี้เขาเจ้าสิล็อกหนีเพราะว่ามันดังแต่ละสำนักดังหมดผู้ใดก็แบบที่ว่าที่มั่นใจจะใส่ออกพรรษานะ
ค่ะ
ผู้ใดก็สิมั่นใจใส่จะออกพรรษาต้องแม่นต้องเน้นต้องเอาแต่ต้องแม่นจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดจังนิมิตผู้นิมิตบัดเขาสิล็อกหนีบัดนี้ผู้คิดว่าในความคิดผู้นี่เขาสิล็อกหนีทุกสำนักเลยกันตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เขาสิล็อกหนีจากส้มเหล็กดังๆเขาฮู้แล้วเขาสิล็อกมาให้บอกแบบที่ว่าบ่ให้คนใดจังซี่นะให้เจ้ามือเขาเจ้ามือมาจังซี่แหม
เออ ค่ะปู่
โว้ยมันจังซั่นคนที่ได้ทำบุญบ่ได้เงินมาทำบุญใช้ออกพรรษาบ่ไหว
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะความนั่นเนาะ
จ้าปู่
ความนิมิตเนาะ
ค่ะ
แต่มันสิแม่นความจริงบ่แม่นแต่ว่าผู้ก็ว่าจังซี่ล่ะโอ้ยมันเลขบ่งามไปเนาะออกหนีคนหมดผู้ได้ว่าอยู่นะในความคิดผู้ผู้เมียขึ้นก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่จะไม่มีผู้มีเลขหนึ่งสองสามบ่จ้างก็บ่มีจักสำนักสนอกผู้ว่า
<laughs> ค่ะปู่
เออมันมันสิปิ้นอีหลีบ่ซั่นเด้
ค่ะ
อันนี้เป็นความฝันเนาะ
จ้าปู่
คือในความฝันนี่เขาสิปิ้นกองฉลากสิปิ้นทุกสำนักนะ
ค่ะ
อืมแต่ว่ามันสิแม่นบ่บัดนี้แต่ว่าบางหันก็ว่าผู้ฝันคิวบ่คิวก็คิวเด้ผู้ฝันคิวเด้
ค่ะ
บอกต่อเดียวเลยเด้เก้า
หกเก้าห้าบ่แม่นบ่คะ
หกห้า เออเก้าหกห้าเม็ดเดียวเด้ผู้ว่าผู้ก็เน้นบอกว่าเม็ดเดียวอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าก็มีคนได้เนาะผู้หลายอยู่
ค่ะ
น้องสาวโทรมาคุยกันกันซุ่มหลานเขาก็ในนั้นเป็นแสนหมดเด้ล่ะ
อืม ค่ะปู่
ผมก็เฮ็ดสร้างบ้านอยู่เนี่ยหลังละสองล้านหมดน่ะ
ค่ะปู่
เขาถือลำเขาถือลำอยู่ได้เป็นแสนหมดน่ะได้หม่องนึงเท่าไหร่ละห้าหมื่นอีกหม่องนึงอีกห้าหมื่นเขาได้แบบเขาซื้อใต้ดินนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาได้เขาได้เป็นแสนอยู่เขาได้ลำอยู่
ค่ะ ค่ะ
ต้องพี่ซุ่มน้องเขาติดตามตั้งช่องนี่ละเขาบ่ได้มาถามปู่ดอกเขาติดตามทั้งช่องกันเบิ่งแล้วรวยนี่ละ
ค่ะ จ้าปู่
พระเจ้าเห็นอืมบัดนี้น้องสาวได้โทรมาบอกว่าโอ้เพิ่นถือเป็นแสนกว่าตัววังหนึ่งหันว่าซั่นตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ อืม ค่ะปู่
เอาไปดอกการโตเขาเจ้าเห็นสิได้เป็นล้านว่าซั่น
ค่ะ โอ้ เขาเจ้าก็ได้หลายนะคะปู่
เออมันมาผิดหัวอยู่ตัวเป็นเก้าหกห้าเนาะ
ค่ะ
เป็นหกหกห้าเนี่ยก็เขาเจ้าสิได้สามตัวตรงๆเลยวันต่อไป
ค่ะปู่
ซุ่มหลานเขาเจ้าก็ได้นำอยู่เขาน้องสาวซุ่มน้องสาวโทรมาบอกอยู่
ค่ะ
นี่ละใกล้ได้เวลาไปละ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาบอก เอฟ ซี มันก็เลยก็แชร์ให้นำโค้งสุดท้ายแล้วนี่ก็เลย
ค่ะ
ผู้กับฝันจังซี่ละอาเจนั้นก็เขาพิจารณาเบิ่งเนาะ
ได้ค่ะปู่
ถ้าฝันเป็นจริงคือว่าหันกันแสดงว่าเขาเจ้าสิล็อกมาออกตัวหนึ่งสองสามตัว
ค่ะ
ก็ลูกไปได้ยังสี่แม่ได้เม็ดเดียวเลยไหม
ค่ะ
อืมเพิ่นก็บอกว่าฉันละหนึ่งสองสามมาแล้วโอ้ยก็ออกมาที่ผู้ก็จะได้ห้องเนาะ
<laughs>
ก็บ่มีผู้ถือแล้วสะดอก
ค่ะ
บ่ผู้ใดก็มีแต่แต่ หลักสูงๆหมดนะลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหมดเนาะ
ค่ะ
มาออกหนึ่งสองสามอยู่มันก็โอ้ยบ่มีจักสำลักแล้วผู้ว่า
ค่ะ
เอาหาเจ้าฝันเป็นจริงก็ได้ฝันเป็นจริงก็ดีแม่นตัวนี้เด้อบอก เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
อ่ะเอาไปเบิ่งเนี่ยผู้กับฝันคิวอยู่ดอกแต่ว่าว่างวดนี้สิแม่นจริงอีกบ่
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟ เด้อ
ค่ะปู่
เฮงปังๆมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ มื้ออื่นค่ะปู่คะ
เอา เอาวันที่สิบหกเอาได้จับเงินแสนเงินล้านสุขสุขคนเด้อ
จ้าปู่
สี่โมงแรกก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสุขสุขคนโลด
ค่ะ
เอาเฮงปังๆอืม
ค่ะปู่ก็
เจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ เอามานี่ปูนะคะ แล้วก็มีแนวทางมาฝากค่ะ พี่น้องหนึ่งสองสามนี่ปูเล่าลักษณะคือจังหวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาที่ปูเล่าใด หกเก้าห้านะคะพี่น้องคะลักษณะเดียวกันครึ่งรับเครื่องรับเครื่องตื้นนะคะ พี่น้องคะปูเราก็บ่แน่ใจว่าปูเรา เราเราฝันหรือว่าเราจังใดนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าได้หนึ่งสองสามมานะคะ พี่น้องก็เลยเป็นหนึ่งสองสามกับสองศูนย์หนึ่งนะคะสองศูนย์หนึ่งนี่เป็นทะเบียนรถหกล้อของปูนะคะ ตั้งแต่ปูพระท่านได้บวชนะคะ พี่น้องคะ ก็เลยมีหนึ่งสองสามกับสองศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะ มื้ออื่นเช้าไอสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรด้วยนะคะ พี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมัก ชอบแนวทางชุดนี้ของปู่นะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมพี่น้องคะผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมมิโชคไปน้ำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องแอดกสิได้ขอโตล่าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี